เอ สีสิทธิพระพรบวรดีเลกอเนกเตโส เวสสุวรรณโนชัยมังคลามหาสิริมังคะเล พระเทพพร้อมอาคมเป็นบรมกุมพันกาเขาอยู่ภาคนคร เขาอยู่คนทอนอีสานราชธานีเป็นเขาเน่าอยู่ทิศอุดร ว่าขึ้นนะโม ใสมโน นอบน้อม พร้อมทำกุเวนจาตุ โลกบาล อยู่คนทอนอีสานทิพนิมานจาตุม มหาราชิกายมมาลาชาโน ดอกไม้หอมเกศายิพร้อมทำสักการะธรรมนำทางอุเบกขา ยื่นมาลายอดหวย ด้วยศรัทธา พญาเวสสุวรรณกุมพันตนกาแข่ง ขอยอดทำสองแจงหูแห่งบุญดอกน้ำทาน ขอยอดทำสองแจงหูแห่งบุญดอกน้ำทาน